สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย บี ที Markets กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for you ครับนักลงทุนเทรดดีมีรางวัลนะครับลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย XM ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมคูเปาเดี๋ยวเราพาทุกท่านมาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสหรัฐครับ เศรษฐกิจถดถอยเสี่ยงสูงมากๆโกลด์แมนแซคเตือนเตรียมรับมือเศรษฐกิจถดถอยมาแน่โกลด์แมนแซคออกมาย้ำเตือนให้เตรียมรับมือหลังจากเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภัยสงครามขณะนี้ยังไม่มีการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โกลด์แมนแซคนะครับเตือนภาคธุรกิจและผู้บริโภคในสหรัฐเตรียมรับมือกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยล่าสุดนะครับประธานอาวุโสกล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐเสี่ยงสูงมากๆทั้งนี้โกลด์แมนแซคปรับลดประมาณการเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้เหลือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และลดประมาณการในปีนี้เหลือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากโกลด์แมนแซคแล้วนักวิเคราะห์หลายคนยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเผชิญกับภาวะถดถอยและก็ฉุดเศรษฐกิจทั่วโลกร่วงตามไปด้วย เฟดเตรียมขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนได้ซ้ำเติมเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงราคาพลังงานที่มีการปรับตัวสูงขึ้นกระทบต่อราคาอาหารทั่วโลกนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเผชิญกับภาวะถดถอยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าจากราคาพลังงานที่มีการปรับตัวสูงขึ้นและผลักดันให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุบสถิติใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปีทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นได้รับผลกระทบต่อภาคครัวเรือนที่มีภาระดอกเบี้ยและภาคธุรกิจต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมนะครับยังไม่มีการฟื้นตัวและก็มีปัญหาห่วงโซ่อุปทานแนวโน้มเศรษฐกิจที่ชะลอตัวได้กระทบกับหลายประเทศทั่วโลกโดยล่าสุดแล้วธนาคารกลางจีนประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่กำลังชะลอตัวโดยผู้กู้ยืมรายใหม่จะเสียดอกเบี้ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการปรับลดดอกเบี้ยเพื่อการกระตุ้นต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์นอกจากนี้เศรษฐกิจจีนยังได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยประกาศล็อกดาวน์ในหลายเมืองและก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์เมื่อไหร่นะครับผมจากการพบเจอการแพร่ระบาดแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ราคาน้ำมันกลับพุ่งขึ้นรวมทั้งราคาอาหารโลกซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้มันยิ่งเลวร้ายลงไปอีก วิกฤตอาหารโลกกำลังเริ่มเห็นได้ชัดเจน เมื่ออินเดียประกาศยกเลิกการส่งออกข้าวสาลี ซึ่งจะทำให้ราคาอาหารโลกพุ่งสูงขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จากก่อนหน้านี้นะครับราคาอาหารได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน ราคาอาหารในสหรัฐเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน และในปีนี้ได้ขยับมากถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากกันครับนักลงทุนขอบคุณครับ